ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Sport Gossip ครับ รายการกีฬาที่บอกเล่าเรื่องราวมากมาย ทั้งที่คุณอาจไม่เคยรู้ หรือว่าลืมเลือนไปแล้วในความทรงจำนำมาบอกเล่ากันที่นี่นะครับ BG Sport เช่นเคยครับ กระหน่ำไลค์แชร์กันเต็มที่ไปเลยณตอนนี้ล่วงเลยมาเดือนกว่าแล้วนะครับ ที่ฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยสำคัญทั่วโลกต่างพาเหรดกันลงสนาม ความมันและความเพลิดเพลินกลับมาให้ชื่นชมแบบไม่ว่างเว้นเลยนะครับ ทั้งบอลลีกในช่วงสุดสัปดาห์ฟุตบอลถ้วย และที่ได้ลุ้นสนุกไม่แพ้กันก็คือเกมชิงแชมป์สโมสรของแต่ละทวีปนะครับในช่วงกลางสัปดาห์โดยเฉพาะศึกใหญ่แห่งเอเชียนะครับ AFC Champions League ทัวร์นาเมนต์ที่รวบรวมสุดยอดทีมและนักเตะที่ค้าแข้งในเอเชียไว้ด้วยกัน ซึ่งในปีนี้นะครับจัดได้เป็นฤดูกาลที่ 44 และถ้วยใบใหญ่ที่สุดของเอเชียทำการปรับโฉมครั้งใหญ่ให้ใช้ไลกว่าเดิมนะครับ เพื่อก้าวสู่หน้าประวัติศาสตร์ใหม่ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตาครับ แน่นอนนะครับว่าปีนี้เปลี่ยนแปลงสำคัญหลายอย่างเริ่มต้นตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ จาก AFC Champions League ที่เราคุ้นเคยจะกลายเป็น AFC Champions League Elite นะครับหรือว่า ACLE ซึ่งเป็นรายการระดับ tier หนึ่งที่สูงที่สุดของทวีปนะครับ และนี่คือประเด็นสำคัญที่ทำให้ฤดูกาลนี้ รายการชิงแชมป์ทวีปเอเชีย เป็นที่น่าจับตาและไม่ควรพลาดแม้แต่นัดเดียว ว่าแต่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ไปหาคำตอบกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ รูปแบบการแข่งขันนะครับ AFC ได้ปรับโครงสร้างการแข่งขันสโมสรครั้งใหญ่ครับ โดยแบ่งออกเป็น 3 ระดับนะครับ ซึ่ง ACLE เนี่ยคือระดับที่สูงที่สุดเป็น tier หนึ่งนะครับ รวมสุดยอดของสโมสรเอเชียเอาไว้ด้วยกัน พร้อมกับกฎใหม่ที่เพิ่มความเข้มข้นนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นรอบแบ่งกลุ่มใช่ไหมครับ คราวนี้ก็จัดเป็นลีกซะเลยครับ นั่นก็คือ League Stage นะครับจำนวนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยนะครับก็จะมีเพียง 24 ทีมนะครับ ตะวันตก 12 ทีม ตะวันออก 12 ทีมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการคัดเลือกเนี่ยแต่ละโซนจะมี 11 ทีมที่เข้าสู่รอบ League Stage แบบอัตโนมัตินะครับ วัดกันตามค่าสัมประสิทธิ์ตำแหน่งต่างๆ เมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมา และ 1 ทีมจากรอบเพลย์ออฟนะครับโดยในปีนี้เนี่ยตัวแทนฝั่งตะวันตกก็คืออัลดูฮาอิลนะครับจากกาตาร์ส่วนฝั่งตะวันออกก็คือเฉิงตูหลงเฉิน FC จากจีนนะครับที่รอบเพลย์ออฟเนี่ยปราบทรูแบงคอกยูไนเต็ดของเราไป 3-0 นั่นเองครับ โดยรูปแบบการแข่งขันนะครับก็ใน League Stage เนี่ยแต่ละทีมจะแข่งขันกันทั้งหมด 8 นัดนะครับเหย้า 4 เยือน 4 โดยจะพบกับคู่แข่ง 8 ทีมไม่ซ้ำกันเลยนะครับทำให้การจับคู่ที่หลากหลายแล้วก็เกิดความน่าสนใจมากกว่าเดิมแต่ทั้งนี้นะครับสำหรับใครที่หวังว่าแม่อีสจะข้ามมาเจอเวสตั้งแต่รอบนี้ต้องบอกว่าใจเย็นๆไว้พี่ชายครับเพราะยังไม่ใช่นะครับพวกเขายังเจอกันเป็นอีสกับเวสตะวันออกเจอตะวันออกตะวันตกก็เจอตะวันตกไปก่อนนะครับ เมื่อเล่นเป็นลีกเสร็จปุ๊บคราวนี้แหละครับจะเดินทางเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับแล้วก็รอบชิงชนะเลิศโดยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับเมื่อเล่นครบกันใน league stage 8 เกมแล้วเนี่ยจะตัดเอาทีมที่ผลงานดีที่สุด 8 อันดับแรกของแต่ละโซนนะครับนับรวม 2 ข้างก็ 16 ทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับโดยยังแข่งขันภายในโซนเดียวกันเหมือนเดิมครับในรูปแบบเหย้าเยือนก็เล่นกัน 2 เลกโดยในรอบที่จะเจอกันชื่อเรียกเท่ๆเลยนะครับว่า cross zone ครับหรือว่าข้ามโซนกันแล้วครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยจะเกิดขึ้นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเพราะว่ารอบ 8 ทีมสุดท้าย quarter final semi final และ final เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นการจับคู่แบบข้ามโซนเป็นครั้งแรกเลยนะครับ โดยในรอบลึกๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเรียกรวมเป็นภาพใหญ่ๆเลยครับว่า Finals นะครับก็คือการแข่งขันตั้งแต่ 8 ทีม 4 ทีม แล้วก็ถึงนัดชิงชนะเลิศ จะจัดขึ้นในรูปแบบนัดเดียวไปเลยนะครับเล่นกันที่สนามกลางที่กำหนดไว้สำหรับ 2 ฤดูกาลแรกกำหนดที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับดังนั้นใครที่คาใจกันอยู่ว่า East กับ West จะเจอกันเร็วที่สุดคือรอบไหน นั่นก็คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายคือคำตอบครับ คำถามที่คงจะเกิดขึ้นกันต่อมานะครับว่าการที่ AFC Champions League เนี่ยปรับเปลี่ยนเป็น AFC Champions League Elite เนี่ยมีอะไรที่มันดีขึ้นบ้าง โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าเอาตามคำชวนเชื่อของฝ่ายผู้จัดมันจะมีหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับ ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยฮะ แต่ที่เห็นชัดเจนในการปรับโฉมครั้งนี้ มันมาพร้อมกับรางวัลที่สูงมากขึ้นนะครับใช่เลยครับ เพราะว่าพวกเขาเพิ่มเงินรางวัลสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ทั้งนี้เป็นการยกระดับมาตรฐาน แล้วก็ดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกนะครับ เงินรางวัลจ่ายกันเท่าไหร่บ้างไปว่ากันเลยนะครับ หากว่าคุณพาตัวเองเป็น 24 ทีมสุดท้ายแล้วก็เริ่มต้นทั้ง 24 ทีมจะการันตีเลยนะครับว่ามีรายได้เข้าสู่สโมสร 800,000 เหรียญสหรัฐครับตีเป็นเงินไทย 29 ล้านบาทแล้วก็เงินรางวัลในรอบลีกนะครับ ถ้าเกิดว่าชนะรับ 100,000 เหรียญนะครับ เสมอเอาไป 50,000 เหรียญนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ ถ้าเกิดเป็น 16 ทีมสุดท้าย 200,000 เหรียญสหรัฐครับ เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย เพิ่มอีกเป็น 400,000 เหรียญนะครับ แล้วถ้าเกิดเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เอาไปอีก 600,000 ครับยังครับยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเงินรางวัลในรอบชิงก็สูงมากๆเลยครับ หากทีมที่ได้แชมป์พวกเขาจะรับทันที 10 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ขณะที่รองแชมป์ก็น้อยลงมากว่าเท่าตัวนะครับ เพราะจะรับไป 4 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แน่นอนแล้วครับเงินรางวัลมันกางกันออกมาแบบนี้แล้ว ดังนั้นเรามาคำนวณกันหน่อยนะครับ หากว่ามี Perfect Champions หรือว่าชนะมันหมดทุกเกมเลยนะครับ ทีมทีมนั้นจะกวาดเงินรางวัลไปกดเต็มที่เท่าไหร่กัน บวกกันแบบนี้เลยนะครับ เริ่มต้นจากเป็น 24 ทีมสุดท้ายคุณมีก่อนแล้วนะครับ 800,000 เหรียญ แล้วเล่นในรอบ League Stage อีก 8 เกมนะครับ ถ้าเกิดชนะเนี่ยทุกเกมก็รับไปอีก 800,000 เหรียญนะครับ คราวนี้เข้ารอบแน่ๆ บวกโบนัสอีก 200,000 เหรียญ แล้วก็โบนัสเข้ารอบ quarter final อีก 400,000 นะครับ โบนัสเข้ารอบรองชนะเลิศอีก 600,000 เงินรางวัลหากได้แชมป์เอาไปอีก 10 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ทีมที่คว้าแชมป์ ACL Elite แบบชนะรวดทุกนัด เงินรางวัลที่จะได้สูงสุด 12.8 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยไม่มากไม่น้อยครับ 456 ล้านบาท ยกระดับเงินรางวัลกันขึ้นไปขนาดนี้แล้วแน่นอนแล้วครับ ความน่าสนใจมันจะต้องเพิ่มขึ้นทวีคูณ แล้วว่ากันว่าการที่พวกเขากล้าขยับเงินรางวัลเนี่ย เพราะว่าเหล่านักเตะแล้วก็คุณภาพทีมมันคับแก้วจริงๆนะครับ ดังนั้นไปดูกันหน่อยครับว่าณตอนนี้ในฤดูกาลนี้เนี่ยทีมเจ๋งๆมีทีมอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งจะยกตัวอย่างมาเนี่ยมันคงเยอะมากๆเลย ดังนั้นดูกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันนะครับ พอเป็นน้ำจิ้มแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันในเกมการถ่ายทอดสดนะครับแน่นอนครับว่าศูนย์กลางความน่าสนใจยังคงอยู่ที่กลุ่มสโมสรยักษ์ใหญ่จากฝั่งตะวันตกก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกซาอุดิโปรลีกครับขนทัพซูเปอร์สตาร์มาประชันฝีเท้ากันเพียบเลยนะครับ กลุ่มบิ๊กทีมของซาอุอัลฮิลาลครับอัลอิติฮัดแล้วก็อัลอาลีนะครับที่มีนักเตะมูลค่าสูงลิบเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ต่างชาติ ยังคงเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งของการแข่งขัน พวกเขาดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยชื่อที่เราคัดกันมาเอาเป็นน้ำจิ้ม 3 คนมีดังนี้ครับ คนแรกนะครับถือว่าเป็นนักเตะกองหน้าที่คนไทยเราคุ้นเคยนะครับอดีตศูนย์หน้าจากทีมลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือดาร์วิน นูนเยสครับย้ายมาเนี่ยมูลค่าสูงมากๆเลยนะครับในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ว่าฟอร์มที่อยู่กับลิเวอร์พูลช่วงท้ายอาจจะดูไว้ใจไม่ค่อยได้ เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง แต่มองข้ามเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าราคาแพงมาก ตั้งแต่ที่ย้ายจากเบนฟิก้ามาลิเวอร์พูลแล้วจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับอัลฮิลาลนะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมด้วย แล้วก็เป็นตัวหลักของทีมชาติยูรุกวัยด้วย ประมาทน้องนูนไม่ได้นะครับ คนที่2ครับคนนี้เนี่ยเราคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดีนะครับในเวทียุโรปครับนั่นก็คือโคเซลูนะครับจากทีมอาฟกาลาฟาครับจากกาตาร์นะครับเป็นนักเตะชาวสเปนนะครับเพิ่งย้ายออกจากเรอัลมาดริดหลังจากคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2024 นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังมีชื่อวนเวียนอยู่ในทีมชาติสเปนด้วย อยู่ที่สเปนเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาได้พอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้ ย้ายมาอยู่ในเอเชียบ้างแม่แต่จริงๆตอนที่ย้ายมาหลายคนก็งงนะครับแล้วหลายคนก็คิดว่าเขาน่าจะยังสู้อยู่ที่ยุโรปได้นะครับ ส่วนคนที่3นะครับยกให้กับดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสคนนี้ครับเอนโซมิโลครับก็ตอนนี้เล่นให้กับอัลอาลีของซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นนักเตะที่ได้รับการจับตามองมากๆนะครับเขาย้ายมาจากทางด้านของ VfB สตุตการ์ดในบุนเดสลีกาครับด้วยมูลค่าการย้ายทีมที่สูงเอาเรื่องเลยนะครับปัจจุบันก็ได้รับการจับจ้องจับตามองอยู่นะครับแต่ว่าความที่อายุยังน้อยครับตอนนี้เป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21 ไปก่อนนะครับแต่ก็มีแว่วๆมาเหมือนกันว่าไม่น่าจะมาพักอยู่ที่เอเชียนานนะครับฟุตบอลยุโรปเรียกหาให้เขากลับไปครับ จากฝั่งตะวันตกแล้วนะครับเราข้ามมาที่ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับกับทีมชั้นนำแน่นอนครับว่าฝั่งนี้เนี่ยยังไงญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็จะเป็นตัวตายตัวแทนในการเป็นหัวหมูทะลวงฟันไปสู้กับทีมจากฟากฝั่งตะวันตกนะครับโดยทีมชั้นนำของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในปีนี้มีอย่างวิเซลโกเบนะครับซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะครับหรือว่าจะเป็นแชมป์เก่าจากเกาหลีใต้อุนซานฮุนไดนะครับยังคงเป็นกระดูกสันหลังของภูมิภาคนี้นะครับพร้อมจะท้าชนกับทีมยักษ์ใหญ่จากตะวันตกส่วนทีมจากประเทศไทยของเราแน่นอนครับขาประจำนะครับนั่นก็คือบุรีรัมย์ดังนั้นหากจะให้ยกตัวแทนจากฝั่งนี้สัก3คนให้จับตามองมีหลายคนน่าสนใจเลยนะครับคนแรกขอยกให้กับยูยะโอซาโกะนะครับนักเตะจากวิเซลโกเบครับประเทศญี่ปุ่นนั่นเองประสบการณ์เนี่ยเคยไปเล่นในยุโรปมานะครับแล้วก็เป็นกองหน้าตัวหลักของทีมชาติญี่ปุ่นด้วยเคยเล่นในบุนเดสลีกากับไวเดอร์เบรเมนนะครับและตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตำนานเดินดินของทีมชาติญี่ปุ่นไปแล้วล่ะครับอีกหนึ่งคนนะครับมาจากเฉินตูครับนั่นก็คือเฟลิเป้กองหน้าต่างชาติหัวใจสำคัญในแดนมังกรเลยนะครับเป็นผู้เล่นบราซิลที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในไชนีสซุปเปอร์ลีกเป็นศูนย์หน้าตัวความหวังอันดับหนึ่งของลีกจากประเทศจีนเลยนะครับส่วนคนสุดท้ายที่จะแนะนำแม่ต้องชาตินิยมหน่อยนะครับธีราทรบุญมาทันนะครับนักเตะอาเซียนกัปตันทีมชาติไทยแล้วก็แน่นอนครับดีกรีระดับเอเชียมีมากมายเลยนะครับนี่คือคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ J.League กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักสำคัญพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่านี่คือคนไทยระดับแถวหน้าของเอเชียจริงๆแล้วครับ นอกจากเรื่องของเงินรางวัลนอกจากเรื่องของผู้เล่นและทีมที่ใหญ่โตมากขึ้นคุณภาพคับแก้วมากขึ้นนะครับการแข่งขันในครั้งนี้ของ AFC Champions League Elite เนี่ยเป็นการแข่งขันที่จะคัดกรองสโมสรที่ดีที่สุดอย่างแท้จริงเลยนะครับภายใต้กฎใหม่และก็ตารางการแข่งขันที่โหดหินกว่าเดิมที่สำคัญพวกเขามีเดิมพันราคาสูงมากนะครับเพราะว่าแชมป์รายการนี้ครับจะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน FIFA Intercontinental นะครับในปี 2026 และเป็นหนึ่งในตัวแทนของเอเชียใน FIFA Club World Cup ปี 2029 นะครับแน่นอนครับเวทีแห่งนั้นมันรวบรวมนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ทีมที่ดีที่สุดในโลกในรอบ 4 ปีเอาไว้ด้วยกันนะครับ นี่แหละนี่คือเส้นทางลัดของตัวแทนเอเชียที่จะไปร่วมการแข่งขันในครั้งนั้น ก็ต้องดูกันละครับว่าใครจะได้ไป ดังนั้นนะครับ ACLE 2025 ต่อ 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันฟุตบอลนะครับ แต่นี่คือการปฏิรูปครั้งสำคัญ ที่จะนำพาสโมสรที่ดีที่สุดในเอเชียมาปะทะกัน ภายใต้ระบบใหม่ที่ยุติธรรมแล้วก็ท้าทายกว่าเดิมนะครับ มีมิติที่น่าสนใจในเรื่องของเงินทุน การปะทะกันของยุทธวิธี และศักดิ์ศรีของแต่ละประเทศนะครับทำให้ฤดูกาลนี้เป็นปีที่แฟนบอลต้องติดตามกันทุกเกมการแข่งขัน ซึ่งผ่านไปนัด 2 นัดแล้วเนี่ย โอ้โห ก็เห็นเลยนะครับว่ายังยิงกันระเบิดระเบ้อเหมือนเดิมนะครับ ค่าเฉลี่ยตก 3 ประตูต่อเกม และพลาดไม่ได้เลยนะครับ ปีนี้เนี่ยติดตามการถ่ายทอดสดแบบเต็มอิ่มจุใจเช่นเคยนะครับ ทาง BG Sport ครับ ดูกันให้ฉ่ำปอดไปเลยนะครับ ตั้งแต่รอบ League Stage ไปจนถึงได้แชมป์ครับ ค่าสมาชิกเนี่ยยังถูกจนน่าใจหายเพียง 50 บาทต่อเดือนนะครับ ภาพชัดคมเป๊ะสะใจไปด้วยเสียงบรรยายอันเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ที่คุ้นเคยเลยนะครับ ยังไงอย่าไปเสียเวลาดูของเถื่อนนะครับ เลื่อนมาสนับสนุน BG Sport กันเลยครับ ส่วนวันนี้นะครับเวลาของ Sport Gossip รายการกีฬาที่บอกเล่าเรื่องราวมากมาย ทั้งที่คุณอาจไม่เคยรู้ หรือว่าลืมเลือนไปแล้วจากความทรงจำไปก่อนละครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ดูซิว่าจะพาไปเที่ยวดูเรื่องราวเรื่องไหนกันครับ